สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกมไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็มีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมต้อนรับวันสงกรานต์เลยนะครับ ก็มีตัวละครมาใหม่2ตัวนะครับ ก็ตัวที่แจกเพชรจริงๆเนี่ยน่าจะมี อยู่1ตัวนะครับเนี่ยถ้ามันขึ้นบอกว่ามาแล้วรับสูงสุด300เพชรนะครับอ่ะไปดูตัวละครตัวใหม่กันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวใหม่มา2ตัวนะครับ ชื่อว่าชาลอตนะครับ กับน้องป๋องแป้งนะครับ น่าจะป๋องแป้งไปเลยเนาะทำไมต้องป๋องแป้ง ไม่รู้ GM เขาอะ ค่า status เนี่ยคุ้มเต่าอยู่ที่93สูงอยู่นะ เพราะว่าสมัยเนี้ยคือคุ้มเต่าจะต้อง90 up แล้วครับ90ขึ้นนะครับสมัยเนี้ยนะครับ มาดูจี้ติดตัวครับจี้ติดตัวนี่เมื่อมาถึงพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้าง โอกาส 25% ไปยังเที่ยวรอบโลกไม่เสียค่าผ่านทาง มันคือกล่องบินหรือเปล่าวะ แล้วไอ้ที่มันบอกว่าเมื่อมาถึงพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างนี่คือเป็นเมืองเราหรือว่าเมืองฝ่ายตรงข้าม เพราะว่า GM มันไม่ได้เขียนแบบ บอกไว้ชัดเจนไงนะครับ ก็ต้องมาดูอีกทีนึงไงเดี๋ยวถ้าผมมีตัวละครตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองเอามาทดสอบแต่ 25% เนี่ยก็ ถามว่าน้อยเกินไปไหมมันก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ แล้วก็มันก็มากมันก็ไม่ค่อยมากนะ เพราะว่า ถ้าจี้ติดตัวมันเป็นกล่องบินจริงๆอ่ะถ้ามันเป็นกล่องบินจริงๆก็แสดงว่าน่าจะต้องไปตกเมืองฝ่ายตรงข้ามอ่ะนะครับ ส่วน skill นะครับ skill นี่ก็คือเป็นไกด์นะครับ เป็นไกด์ที่ผิดพลาดนะครับ ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่เดียวกับของคืออะไรนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่เดียวกันกับฉันนะครับ โอกาส 50% บังคับย้ายไปยังพื้นที่แลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉันและค่าผ่านทางเพิ่ม2เท่า อันนี้คือเป็นไกด์นั่นแหละ แต่มันต่างแต่ไกด์เนี่ยมันพิเศษอยู่อย่างคือ พอเขาเด้งเนี่ย มันค่าผ่านทางจะเพิ่มเป็นคูณ2นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าสมมติว่าถ้า ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอตัวอุปกรณ์เขียนแบบปลอมหรือแปลนฟ้าเนี่ยมันมีผลหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าไม่น่ามีผลนะ เพราะว่า ถึงแปลนฟ้าเขาออกอ่ะแต่ก็น่าจะโดนคูณ2หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบ นี่ก็ต้องมาลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าป๋องแป้งนะครับ ความสามารถก็คุ้มเต่านี่น้อยมากนะ85เองไม่ถึง90จี้ติดตัวนี่ก็ หลังทอยเต๋านะครับมีโอกาส 40% ที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างหนึ่งหลังแบบอัตโนมัติบนพื้นที่ของฉันเมื่อเดินผ่านนะครับก็คือ อารมณ์เหมือนใช้เหมือนจี้เนี้ยผมมีจี้นี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไปดูใน คลังจี้ผมแป๊บนึงนะ อารมณ์เหมือนใช้จี้เนี้ย ที่จี้แบบเวลาเดินผ่านอะไรเนี่ยที่แบบมันจะเพิ่มสิ่งก่อสร้างอะนะครับ เหมือนผมจะไม่มีนะ เดี๋ยวขอดูละเอียดแป๊บนึงนะเหมือนจะไม่มีว่ะ ไม่มีเพราะฉะนั้นดูในสมุดภาพเอาก็ได้ครับมันจะมีอยู่จี้หนึ่งอะครับ นี่ครับเหมือนจี้ตำราลับแห่งการสร้างเลยนะครับแต่ต่างตรงที่คือ ตำราแบบถ้าเป็นในรูปแบบของจี้เครื่องรางเนี่ย ตัวแบบจี้จะเยอะกว่านะครับก็คือ 45% แต่ตัวละครที่มาใหม่เนี่ยมันแค่ 40% นะครับ อ่ะไปรีวิวกันต่อครับ เอากดผิด อ่ะมาดูกันใหม่นะครับก็โอกาส 40% นะครับก็คือเราต้องเดินผ่านเมืองเราไงถ้ามันออกเนี่ยมันก็จะเพิ่มสิ่งก่อสร้างนะครับแต่ข้อเสียนิดนึงคือถ้าสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆสร้างแค่2หลังเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราเดินผ่านเมืองเราเนี่ยแล้วถ้าจี้มันออกเนี่ย มันจะเพิ่มเป็น3หลังถูกไหมครับแล้ว3หลังเนี่ยมันเสี่ยงอันนี้ด้วยนะเสี่ยงโดนที่ฝ่ายตรงข้ามจะมาเทคเมืองเราได้แล้วเขาก็จะได้แลนด์มาร์คไปฟรีๆเลยนะครับ ส่วน skill นะครับ skill นี่เหมือนโคอี้เลยนะครับก็คือโอกาส 35% ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถซื้อต่อได้นะครับก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนเราใช้โคอี้อ่ะแต่โคอี้เปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่าถ้าเป็นโคอี้ธรรมดาเนี่ย 37% นะป้องกันการซื้อต่อเนี่ยส่วน Dark โคอี้เนี่ย 40% นะครับแต่อันเนี้ยมันแค่ 35ไงนะครับมานี้ เท่าที่ผมดูนะตัวละครที่ผมว่าโหดนะน่าจะเป็นตัว ชาร์ลอตอ่ะผมว่าชาร์ลอตน่าจะโหดกว่านะ เนี่ยเพราะว่าจี้ติดตัวเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเราจะต้องไปตกเมือง อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเราต้องไปตกเมืองเราหรือว่าเราต้องไปตกเมืองฝ่ายตรงข้ามอันนี้เหลือต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะวิธีหาไงครับวิธีหาก็ต้องสะสมอัลบั้มครับแต่ครั้งนี้ไม่ต้องเปิดแพ็คพิเศษก็ดีนะบางคนเวลาเปิดแพ็คพิเศษอ่ะเปิดแล้วมันไม่ค่อยจะได้อ่ะ นะครับ อ่ะนี่นะครับ นี่ต้องหาแพ็คพิเศษนะครับก็ต้องหาตัวชาร์ลอตเอสนะครับแล้วก็มีกำไลข้อมือ เสื้อคลุม และกำไลข้อเท้านะครับ ซึ่งวัตถุดิบพวกนี้จะก็คือหาได้จากแจ็คพอตนะครับตามหาได้จากสุ่มแจ็คพอตสะสมชาร์ลอตเอสและ วัตถุดิบ ซาลอตอีก3ใบรับชาลอต S บวกไปเลยนะครับ ส่วน buff เสริมเนี่ย buff เสริมต้องมาดูอีกทีนึงว่าถ้าเกิดอัพการ์ดเต็มเนี่ยมันจะมี buff เสริมมาให้หรือเปล่านะครับ แต่ S เนี่ยมันหาได้จากบอกว่าเพียงเข้าเกมในช่วงเวลากิจกรรมก็รับไปเลยแสดงว่ามันน่าจะแจกฟรีอะดิ เดี๋ยวผมไปดูในกล่องจดหมายแป๊บหนึ่งนะว่า มันแจกให้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับชาร์ลอต S อ้าวการ์ดเต็ม เดี๋ยวผมขอไปขายการ์ดทิ้งแป๊บหนึ่งเนาะ การ์ดเต็ม ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากเลยอะ โหแบบอยู่แทบจะไม่ได้เลยอะ ถ้าบ้านใครไม่มีแอร์นี่คือแบบลำบากนะแบบโอ้โหอยู่ที่ร้อนไม่ได้อะลำบากอะ อ่ะ ช่องการ์ดก็ว่างแล้วเดี๋ยวไป เปิดกันเลยรู้สึกว่ามันแจกกันทุกคนนะสำหรับตัวการ์ดชาลอนนะครับ S นะครับแจกทุกคน ชื่อไม่ขึ้นแสดงว่า ไม่ได้เพชรนะครับแสดงว่าอีก100เพชรเนี่ยนะแสดงว่าน่าจะต้องได้ตัวละครตัวนี้แน่เลย ไอตัวละครอีกตัวมันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับรางวัล login นะครับก็คือต้องสะสมการ์ดแผนที่อุโมงค์น้ำนะครับ เนี่ย ถ้าสะสมครบ5ใบนี่ได้การ์ดน้องป๋องแป้งมาฟรีๆเลยนะไอ้ป๋องแป้งนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะได้เพชรหรือเปล่านะต้องรอดูประกาศอะนะครับประกาศตอนนี้มายังเนี่ย ประกาศเหมือนจะยังไม่มานะมันมีแค่ไอเนี่ย เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ Event Buff จะส่งเข้ากล่องจดหมายและต้องเปิดใช้งานก่อน buff ประกาศเหมือนจะยังไม่มาว่ะต้องรอประกาศอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดแจ็คพอตกันตอนนี้เท่ากับว่าผมมี S แล้วเท่ากับว่าผมต้องหาวัตถุดิบอีก3อย่างนะครับ เนี่ยครับหาอีก3อย่างเพื่อที่จะแลกเป็นซาลอต H นะครับ อ่ะไปสุ่มกันขอเปิดด้วยกุญแจก่อนแล้วกันเนาะมีอยู่30ดอก มาดูสิครับว่าจะออกง่ายหรือยากนะครับ โหน่าจะออกยากนะ แล้วประเด็นคือค่าสุ่มได้เพชรแม่งมันก็ไม่ลดนะยัง10เพชรอ่ะ หมดแล้วครับเดี๋ยวขอส่งใบ clover สักหน่อยแล้วกันเนาะ ส่งใบ clover นี่ถ้าส่งใบ clover ทองนะครับมันจะเพิ่มเป็น15คะแนนแต่มันจะจำกัด10ครั้งต่อวันนะหลังจากนั้นมันจะลดเหลือ5คะแนนนะครับก็ถือว่ายังเยอะอยู่ อันนี้ผมส่งครบไปแล้วไง แล้วก็ถ้าส่งใบ clover ทองเนี่ยมันจะแจกเพชร คนละ2นะครับเหมือนกับว่าแจกเพชรไงถ้าส่งได้10คนต่อวันนะครับ อ่ะขอเอาอีกสัก5กุญแจแล้วกันพอละเดี๋ยวผมจะสุ่มด้วยเพชรแล้วกันเนาะ รู้สึกว่าถ้าสุ่มแจ็คพอตครบ10ครั้งจะได้การ์ดปลาเทวดามา1ใบนะ ก็ต้องมาดูว่ามันเอาไปทำอะไรได้นะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้นับด้วยไงว่า ว่าผมสุ่มไปกี่ครั้งแล้วอะ อ่ะครบ5แล้วครับ เดี๋ยวเปิดดอกสุดท้ายนะครับ โหน่าจะออกยากนะ หมดไป35กุญแจยังไม่ออกเลยอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดด้วยเพชรดู ได้มาแล้วนะครับกำไลข้อมือนะครับเท่ากับว่าผมขาดอีก2อย่าง มาดูดิว่าเกมจะอวยผมหรือเปล่าจะได้หรือไม่ได้ โหออกยากนะ เหลือ114เพชรครับ โหกำไลข้อเท้าโอ้โหเสื้อคลุม ปลาเทวดานะครับ เฮ้ยเหมือนจะซ้ำนะเหมือนจะซ้ำ เนี่ยเหมือนมันซ้ำนะ เนี่ยซ้ำอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วมันไม่เอาอันใหม่มาให้ด้วยนะ มาเดี๋ยวไปเปิดดูกัน เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆนี่ครับปลาเทวดา อ๋อถ้าสุ่มครบถ้าสุ่มแจ็คพอตทุกๆ10ครั้งเนี่ยจะได้ปลาเทวดามา1ใบนะครับ อย่างละ1ใบ ปลาเทวดาเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่ามันเอาไปทำอะไรได้เดี๋ยวขอไปเปิดการนิดนึงเหมือนผมจะได้ซ้ำหลายใบนะไอ้กำไลเนี่ย หมดไป200เพชรแล้วครับรู้สึกว่าจะเปิดได้ยากนะผมว่ามันต้องมีการ์ดใดการ์ดหนึ่งที่มันออกยากอะ เนี่ยครับซ้ำ แสดงว่ากำไลข้อมือออกง่ายแสดงว่าอย่างอื่นน่าจะออกยาก ตาม step เกมเศรษฐีเซิร์ฟไทยแล้วมันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันออกยากอะนะครับ มันยังมีอีกนะ อันนี้ชุดรับประกันคลาส A หมดหรือยัง ผมจำได้มันยังมีอีกอะ นี่ครับมันซ้ำไงครับโหซ้ำหลายใบอะ โหได้มา 3-4 ใบได้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเปิดแพ็กพรีเมียมแล้วกันเนาะว่าแพ็กพรีเมียมมันจะมีโอกาสออกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยผมมีแพ็กดองไว้ค่อนข้างเยอะอะน่าจะหมดแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อแพ็กการ์ดกำไลข้อเท้า หรือเสื้อคลุมอ๋อก็คือผมรู้แล้วครับปลาเทวดาไว้ทำอะไรเอาไว้มาแลกอันนี้ครับอย่างสมมุติว่า ถ้าเพื่อนๆมีกำไลข้อมือซ้ำเนี่ยก็เอามาแลกได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีครบ3อันเนี่ย3อันพอดีอย่าเพิ่งไปแลกนะครับไม่งั้นเนี่ยบอกว่าวัตถุดิบมันจะหายไปอ่ะกดแลกมาเลยแล้วกัน รู้สึกมันน่าจะสุ่มนะ ได้กำไลข้อเท้านะครับเท่ากับว่าผมยังขาดเสื้อคลุม เอาละครับเพื่อนๆมาลุ้นเอาหรือไม่ก็ผมก็ต้องหาไอ้ตัว อันนี้อะไรเนี่ยแพ็กการ์ดกำไลข้อมือชาลอนหรือเสื้อคลุม อ๋อ มันบอกว่าหรือเสื้อคลุมแสดงว่าเสื้อคลุมน่าจะออกยากแน่เลย อ่ะก็ต้องมาลองดูอะ เอาละครับผมยังขาดแค่เสื้อคลุมนะ เดี๋ยวผมขอไปรับเพชรก่อนเมื่อกี้ผมสุ่มได้เพชรไง อ่ะสุ่มได้อีก6ครั้งนะครับ ยังขาดเสื้อคลุม เพชรหมดแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนจะมี10เพชรสุดท้ายนะอ่ะรับมาเลยแล้วกัน10เพชรสุดท้าย รู้สึกว่าทองนี้จะออกบ่อยมากนะทองเนี่ย กำไลข้อเท้า ผมได้มาแล้วว่ากำไลข้อเท้าอ่ะ ผมยังขาดเสื้อคลุม แสดงว่าเสื้อคลุมน่าจะออกยาก อ่ะเดี๋ยวผมไปรับก่อน ประกาศมันยังไม่มาเลยอ่ะนะครับ ผมว่า มันไม่น่ามีโอกาสเปิดเจอนะเปิดจากแพ็คพรีเมียมเนี่ย เอาละครับเพชรผมหมดแล้ว อ่ะมาดูดิ นี่ครับผมยังขาดแค่เสื้อคลุม แสดงว่าเสื้อคลุมน่าจะออกยากอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมขอดูร้านค้าเพชรดิ อ๋อนี่นะครับ มันก็แถมพวกอะไรเนี่ยแหละ ขายจำกัดเดี๋ยวขอดูดิขายจำกัดคืออะไร โอ้โห เพื่อนๆ ใครจะไปซื้อครับปลาเทวดา3ใบแม่งราคาตั้ง 29.99 อ่ะ เดี๋ยวดูดิตีเป็นเงินไทยกี่บาท โหไม่น่าเชื่อมันยังมีคนซื้อนะ 1,025 บาท 1,125 โอ้โห GM มันขายแพงเกินไปไหม โอ้โหมันขายโคตรแพงอ่ะเพื่อนๆคือราคาตั้งพันกว่าบาทแต่มันให้แค่ปลาเทวดา3ใบ อย่างน้อยมันน่าจะตั้งราคาสัก100-200อย่างเงี้ยมันพอรับได้แต่นี่มันขายสักพันกว่าบาทอ่ะเราไม่น่าเชื่อนะมันมีคนซื้อด้วยอ่ะ โอ้โห แสดงว่าสงสัยบ้านรวยแล้วมั้งเนี่ยถึงเติมอ่ะ เนี่ยอย่างแค่ใบเดียวเนี่ยก็ปาไปตั้ง 5.99 เหรียญแล้วเนี่ยตีเป็นเงินไทยกี่บาทเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ โหแพงมากอ่ะเป็นผมไม่เติมอยู่แล้วอ่ะเนี่ยแค่1ใบเนี่ยปาไป200กว่าบาทแล้วครับ แพงมากอ่ะ เนี่ยตามเนี้ยครับ เนี่ยครับคงเหลืออยู่ที่ 1,997 มันน่าจะอยู่ที่ 2,000 แสดงว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีคนซื้อนะ งงอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอดูดิการ์ดเต็มหรือยัง เดี๋ยวผมขอขายการ์ดทิ้งแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดแพ็คพรีเมียม สักแพ็คหนึ่งละกันแพ็ค30อ่ะผมมีแพ็ค30อยู่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมลองเปิด ว่ามันจะมีโอกาสเปิดเจอหรือเปล่านะสำหรับแพ็คพรีเมียม ผมยังขาดเสื้อคลุมไงเสื้อคลุมน่าจะออกยากแน่เลย เพราะว่าตาม step แล้วอ่ะมันต้องมีการ์ดใดการ์ดหนึ่งที่มันออกยากอ่ะนะครับเวลามีให้สะสมแพ็คอัลบั้มอย่างเงี้ยนะครับ เพชรผมก็ไม่มีแล้วด้วยอ่ะ อ่ะพอละ เดี๋ยวไปลองเปิดแพ็กสักแพ็กหนึ่งแล้วกัน น่าจะมีอยู่มั้ง เดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมมีแพ็ก30หรือเปล่า อันนี้ปลาเทวดานะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงถ้าไม่มีนี่ครับมีจนได้พูดปุ๊บมาปั๊บเลย ไม่ออกเลยครับโอกาสน่าจะยากอ่ะ เปิดจากแพ็กพิเศษอ่ะผมว่าไม่น่ามีโอกาสเปิดเจออ่ะ เดี๋ยวเปิดแพ็ก10สักใบดิ เนี่ยไม่ออกเลยครับ น่าจะไม่มีโอกาสเปิดเจออ่ะ อ่ะก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับการรีวิวอ่ะแล้วก็มีอย่างแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับลูกเต๋าใหม่นะครับ ไม่ใช่ลูกเต๋า ประจำเดือนนะแต่เป็นลูกเต๋าสงกรานต์นะครับ มาดูค่าแม็กดิ ถ้าอัพตันนะครับก็จะได้การ์ดดวง30นะครับค่าก่อสร้างถูก48การควบคุมลูกเต๋า48ส่วนลดการซื้อต่อ48โบนัสทอง25และโบนัสขี้คู่1นะครับซึ่ง buff อันเนี้ยมันสู้ลูกเต๋าประจำเดือนไม่ได้อะอย่างลูกเต๋าประจำเดือนเมษายนเนี่ยมันเป็นลูกเต๋าไก่ซึ่งค่า status มันสูงอะแล้ว คืออย่างถ้าเป็นลูกเต๋าช่วงอีเวนต์เนี่ยมันจะสู้ลูกเต๋าประจำเดือนไม่ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับแพ็กเกจจำกัดเฉพาะช่วงเวลาค่าสถิติสูงสุดแอน8ชั่วโมงในโหมดล่าสมบัติถาวรก็แสดงว่าถ้าซื้อลูกเต๋าสงกรานต์เนี่ยเราอัพเต็มในช่วง ว่าไอ้ก่อนอีเวนต์หมดเนี่ย จะเวลาเอาไปตั้งใน โหมดอะไรนะโหมดล่าสมบัติอ่ะมันจะได้8ชั่วโมงถาวรเลยนะครับมันเขียนไว้ ถ้าซื้อด้วยทองนี่1,200,000นะโอ้โหถึงผมมีตังซื้อแต่ผมไม่มีตังอัพอ่ะเพราะว่ามันต้องอัพให้เต็มไง นี่ก็เป็นลูกเต๋าใหม่นะครับ อ่ะก็คงไม่มีอะไรรีวิวแล้วแหละก็เพื่อนๆสุ่มได้อะไรกันบ้างหรือได้ตัวละครตัวใหม่กันได้ โอ้ยพูดผิดพูดถูกได้ตัวละครใหม่กันหรือยังก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ได้นะครับว่าไอ้ความสามารถที่ผมพูดไปเนี่ยโดยเฉพาะจี้ติดตัวเนี่ยผมก็ยังงงอยู่นะว่าต้องไปตกเมืองฝ่ายตรงข้ามหรือว่าเป็นเมืองเรานะครับเพราะว่ามันเขียนบอกว่าเมื่อมาถึงพื้นที่สิ่งที่มีก่อสร้างเนี่ย โอกาส 25% ไปยังเที่ยวรอบโลกไม่เสียค่าผ่านทางผมไม่รู้ว่าต้องเป็นเมืองเราหรือว่า น่าจะเป็นเมืองฝ่ายตรงข้ามนะเพราะว่ามันเขียนบอกว่าไม่เสียค่าผ่านทางก็แสดงว่าน่าจะเป็นกล่องบินนะครับน่าจะเป็นกล่องบินอ่ะ 25% นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสายล้มละลายนะเท่าที่ผมดูเนี่ยไอชาร์ลอตเนี่ยเพราะว่า skill มันจะเป็นไกด์ 50% นะครับ ก็คือโอกาสครึ่งครึ่งอ่ะคือ 50% จะออกอีก 50 มันก็ไม่ออกนะครับอันนี้มันโอกาสมันครึ่งครึ่งไงนะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรรีวิวแล้วแหละก็ขอให้โชคดีทุกคนเนาะนะครับส่วนวันเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆเดินใครที่เดินทางกลับภูมิลำเนาเดินทางกลับต่างจังหวัดเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัยกันทุกคนแล้วกันเนาะสำหรับในวันสงกรานต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูประกาศมายัง ประกาศยังไม่มาอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับวันสงกรานต์ในปีนี้นะครับเล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยทุกคนนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับไปแล้วครับ